สวัสดีครับเพื่อนๆที่ใช้ Honda FD นะครับผมปี สองพันหก นะครับ สิ่งที่คุณจะต้องเจอก็คือ เวลาเข้าเกียร์นะครับผมเมื่อรถใช้ไปหลายๆปีนะครับ ก็คือเกียร์จะกระตุกนะครับผมแล้วก็ ทำอะไรไม่ได้นะครับ นอกจากจะไปนะครับผม flushing เกียร์หรือว่าเปลี่ยนเกียร์อีกประมาณ สี่หมื่น นะครับ ซึ่งก็วันนี้ผมก็ได้ไปเจอนะครับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งคอนเซปต์ของเขาก็คือว่าเวลาน้ำมันเกียร์ใช้ไปได้สักระยะหนึ่งนะครับผม พวกเหล็กอะไรที่เกิดจากการเสียดสีนะครับ มันจะปนไปกับน้ำมันเกียร์ แล้วมันจะไปเกาะตามซอกต่างๆนะครับผมซึ่งเดิมทีเวลารถยนต์นะครับ ออกมาจากโรงงานนะครับ มันจะมีสารหล่อลื่นตรงนี้เคลือบไว้อยู่ทำให้พวกผงเหล็กอะไรต่างๆ ที่เกิดจากการเสียดสีนะครับ มันมาเกาะนะครับ แล้วมันก็จะหลุดออกไปได้นะครับ แต่พอรถใช้ไปนะครับ หลายหมื่นกิโลหลายสิบปีนะครับ อย่างรถผมเนี่ยสิบประมาณสิบกว่าปีแล้วนะครับ ผมปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า โอเค เกียร์ก็เริ่มกระตุกนะครับ ฉะนั้นโดยคอนเซปต์ก็คือว่า มันจะมีผลิตภัณฑ์ที่เขาบอกว่าพอใส่เข้าไปปุ๊บนะครับ สารเคลือบตัวนี้นะครับ มันจะเข้าไปนะครับแทนทดแทนสารหล่อลื่นเดิมทำให้พวกผงเหล็กต่างๆที่เกิดจากการเสียดสีนะครับ หลุดออกมาแล้วก็วิ่งไปยัง ที่กองเกียร์นะครับ ที่กองน้ำมันเกียร์นะครับผมซึ่งก็ผมว่าคอนเซ็ปต์ก็ make sense แล้วก็มีหลายคนเคยใช้นะครับ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ สั่งซื้อที่โฆษณาคูพล ซึ่งผมไม่ได้ขายนะ แต่ว่าผมอยากจะรีวิวอันนี้เพราะผมก็รู้สึกว่า ครั้งแรกผมก็คิดว่ามันจะหายเหรอวะนะครับ แล้วเขาก็เขาบอกว่าให้ใส่นะครับ สิบหก ฝานะครับ ซึ่งจริงแล้วผมก็ใส่ สิบหก ฝาก็ไม่หายนะครับ ก็ไปทักไปหาคนขายคนขายบอกว่าให้เว้นไปหนึ่งสัปดาห์แล้วก็ใส่เพิ่มอีกห้าฝา ขอบอกว่าไม่ได้หายขาดสักทีเดียวครับ แต่ขอใช้คำว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณลองคิดนะว่าจากที่เคยถอยและกระตกเลยนะครับกลับกลายเป็นจึ๊กเดียวนะครับ เพราะผมอยากจะพูดว่าโอ้นุ่มเลยในบางจังหวะเป็นนะครับ แต่ในบางจังหวะก็มีสะดุดแต่สะดุดน้อย นุ่มนุ่มกว่าเดิมเยอะมาก ฉะนั้นถ้าใครสนใจนะครับลอง search นะครับโฆษณา by ครูพลนะครับผมก็ ส่งคลิปอันนี้ให้เขาดูด้วยก็ได้นะครับ ว่าผมรีวิวนะครับ เพราะว่าทุกๆ ห้าพัน ถึง หมื่น กิโลเขาบอกให้ใส่อีกหนึ่งครั้ง ก็เข้าใจก็คือว่าหลักการก็คือว่าไอสารเคลือบมันก็จะเสื่อมถูกต้องไหมครับไอเศษแม่เหล็กนะครับ มันก็จะ จะจะเข้าไปเกาะตามซอกต่างๆนะครับ ซึ่งผมเคยไปถามร้านที่ทำฟลัดเกียร์แล้วร้านเขาบอกว่าถ้าเกิดรถมัน สามแสน กว่าแล้วนะครับ สามแสน กิโลนะครับ ก็ไม่ควรเพราะมันมีพื้นที่บางอย่างที่มันเสื่อมนะครับ flushing gear ใช่ไหมซึ่ง flushing gear เขาบอกว่าโดยคอนเซปต์ก็คือว่าเวลาเราไปถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ น้ำมันเกียร์จะออกมาได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นวิธีการต้องการให้น้ำมันเกียร์มันใหม่จริงๆอะครับ ต้องดูดออกมาทั้งหมด ซึ่งก็ลองไปดูแล้วติดต่อดูแล้วครับ ก็เขาให้เหตุผลอย่างนี้ แต่ว่า ก็เตรียมเงินไปทั้ง สอง แบบแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเอ่อ flushing เกียร์หรือว่าเปลี่ยนเกียร์นะครับ เปลี่ยนเกียร์เนี่ยจะประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ ผมก็ตอนนี้ก็เสีย พันห้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็ยืดไปได้อีกประมาณสัก ห้าพัน กิโล ห้าพัน กิโลนี่นานนะครับสำสำสำหรับผมใช้นะ ห้าพัน กิโล หมื่น กิโลนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เงินก้อนนี้ก็จะแบบ ก็ดีให้เราได้ตั้งหลักเพราะเราเริ่มรู้อาการรถแล้วแต่รถขับดีขึ้นจริง ๆ นะครับ ยังไงก็ลองดูนะครับ ถ้าใครขับ Honda FD แล้วเกียร์กระตุกนะครับ ดีขึ้นแน่นอน